Good morning, students. Welcome to my class, Kindergarten three. Good morning, students. Welcome to my class, Kindergarten three. นักเรียนชั้นอนุบาลสามนะครับ เจอครูบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับเรียนครับ ทบทวนคำศัพท์มีทั้งหมด เก้า คำเลยนะครับนักเรียนครับมีทั้งหมด เก้า คำนะครับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว at และก็คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย an ซึ่งจะมีทั้งหมด เก้า คำนะครับนักเรียนครับ จุดประสงค์ของการเรียนวันนี้เนี่ยให้นักเรียนเขียนและก็อ่านประโยคที่ประกอบด้วย is is และคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย at และก็คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย an นะครับนักเรียนครับ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนเนี่ยหน้าที่ สิบห้า หน้าที่ สิบหก และก็หน้าที่ สิบเจ็ด นะครับ แต่วันนี้เนี่ยไม่มีการบ้านนะครับนักเรียนครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยครูจะทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย at และก็คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย an นะครับนักเรียนครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทบทวนคำศัพท์เนี่ยนักเรียนครับ เดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งจะเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ ซึ่งในหนึ่งปีเนี่ยเราจะมีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะครับ เดือนธันวาคมเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะต้องพูดว่า December December แปลว่าเดือนธันวาคมนะครับนักเรียนครับ December แปลว่าเดือนธันวาคม เดือนนี้เนี่ยก็จะมีวันสำคัญเกี่ยวกับหมวดภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือวันคริสต์มาสนะครับนักเรียนครับ วันคริสต์มาสเนี่ยนักเรียนพอจะนึกออกไหมครับที่เราเนี่ยใส่หมวกสีแดงนะครับ อันนั้นนะครับก็คือเป็นวันที่เกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องนึกถึงซานตาคลอสกันใช่ไหมครับ ที่จะมาแจกขนมนะครับนักเรียนครับ แต่ในปีนี้เราไม่มีกิจกรรมนะครับ เพราะว่ามันมีโควิดนะครับนักเรียนครับ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันเลยนะครับนักเรียนครับคำที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับ bat bat คำว่า bat สะกดด้วยตัว b ตัว a และก็ตัว t คำว่า bat แปลว่าค้างคาวนะครับนักเรียนครับ ต่อไปคำที่สองนะครับคำว่า cat cat student repeat after me cat cat คำว่า cat เนี่ยแปลว่าแมวนะครับนักเรียนครับ สะกดด้วยตัว C ตัว A และก็ตัว T นะครับนักเรียนครับ ต่อไปคำศัพท์คำที่สามนะครับ คำว่า hat hat สะกดด้วยตัว H ตัว A และก็ตัว T ซึ่งแปลว่า หมวกนั่นเองนะครับนักเรียนครับ ต่อไปคำศัพท์คำที่สี่คำว่า mat mat สะกดด้วยตัว N ตัว A และก็ตัว T คำว่า mat แปลว่าเสื่อนั่นเองนะครับนักเรียนครับนักเรียนครับพูดตามครูนะครับ mat mat ต่อไปคำที่ห้านะครับคำว่า rat rat สะกดด้วยตัว R ตัว A และก็ตัว T คำว่า rat ซึ่งแปลว่าหนูนะครับนักเรียนครับนักเรียนเนี่ยอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะครับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย at จะมีห้าคำนะครับ bat bat cat cat hat hat mat mat และก็ rat rat นักเรียนเก่งมากเลยนะครับนักเรียนครับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย at มีห้าคำต่อไปเราไปดูคำศัพท์ที่มีคำว่าลงท้ายด้วย an ก็จะมีสี่คำนะครับนักเรียนครับก็คือคำว่า can can students repeat after me can can สะกดด้วย C A N can ซึ่งแปลว่ากระป๋องนะครับนักเรียนครับต่อไปนะครับคำศัพท์คำที่สองนะครับคำว่า fan fan สะกดด้วยตัว F ตัว A และก็ตัว N นะครับคำว่า fan เนี่ยแปลว่าพัดนะครับนักเรียนครับนักเรียนพูดตามครูนะครับ fan fan ต่อไปคำต่อไปนะครับคำว่า pan pan คำว่า pan เนี่ยสะกดด้วยตัว P ตัว A และก็ตัว N คำว่า pan แปลว่ากระทะนะครับนักเรียนครับต่อไปคำที่สี่นะครับคำว่า van van คำว่า van เนี่ยสะกดด้วยตัว V A และก็ N นะครับนักเรียนครับคำว่า van เนี่ยแปลว่ารถตู้นะครับนักเรียนครับเดี๋ยวเนี่ยอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะครับ can can fan fan pan pan และก็ van van จบไปแล้วนะครับนักเรียนครับสำหรับคำศัพท์เนี่ยมีเก้าคำ ห้าคำแรกเนี่ยเป็นคำศัพท์เนี่ยที่ลงท้ายด้วย at และก็สี่คำหลังเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย an ซึ่งรวมแล้วเนี่ยมีทั้งหมดเก้าคำนะครับนักเรียนครับเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนคำศัพท์ในคลิปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่มีการบ้านนะครับนักเรียนครับวันนี้เนี่ยคุณครูก็ขอจบการสอนของน้องอนุบาลสามไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนักเรียนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ Goodbye.